แหมทุกคนก็ ดีใจเรื่องอนุญาตนั่นอนุญาตนี่ถามหน่อยเถอะข้อพระคัมภีร์ข้อไหนที่บอกเรื่องนี้ เรายังไม่รู้กฎหมายของพระเจ้าและเราก็ทำตามคนอื่นเขามันไม่ได้ ใช่ไหม เราต้องรู้ทันทีเวลาที่อาจารย์แสงเขาพูดเนี่ยมันต้องมาจากข้อพระคัมภีร์ข้อไหน ถ้ามันไม่เราไม่รู้ เราก็เหมือนพูดไปเรื่อยอ่ะ เราก็เอเมนไปเรื่อยเขาว่าอะไรแต่มันไม่เข้ามาในที่ตัวเราไงอ้าวเปิดไป มัทธิวบทที่18ข้อที่18ในหนังสือมาตรฐานเขาใช้คำว่าอนุญาต ถ้าเป็นอย่างอื่นนะคะดิฉันจะอ่านให้ฟังนะ ในหนังสือมาตรฐานบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งใดๆที่พวกท่านจะกล่าวห้ามในโลกสิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งใดๆที่ท่านกล่าวอนุญาตในโลกสิ่งนั้นจะได้รับอนุญาตในสวรรค์ นะโอเค ในข้อ NTV นะคะเวลาเราดูพระคัมภีร์เนี่ยอยากให้ดูหลายๆเวอร์ชันนะคะ เราขอบอกความจริงกับท่านเจ้าพวกเจ้าว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าห้ามในโลกก็จะถูกห้ามในสวรรค์และอะไรก็ตามที่เจ้าอนุญาตในโลกก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์ใน ฉบับอ่านง่ายเราจะบอกให้รู้ว่าอะไรก็ตามที่พวกท่านห้ามในโลกนี้พระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ก็จะห้ามด้วยและอะไรก็ตามที่พวกคุณยอมในโลกนี้ พระเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ก็จะยอมด้วยเราไปดูใน อมตะธรรมนะคะ TNCV นะคะเราบอกความจริงกับท่านว่าพวกท่านผูกมัดสิ่งใดๆในโลกสิ่งนั้นจะถูกผูกมัดในสวรรค์และ พวกท่านปลดปล่อยสิ่งใดๆในโลกนั้นจะถูกปลดปล่อยในสวรรค์ เห็นไหมเขาใช้หลายคำซึ่งเราต้องเข้าใจด้วยนะคะ เราต้องเข้าใจด้วยแล้วก็ในหนังสือคิงเจมส์บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งใดที่ท่านจะผูกมัดในโลกก็จะถูกผูกมัดในสวรรค์และสิ่งซึ่งท่านจะปลดปล่อยในโลกก็จะถูกปล่อยในสวรรค์ นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจพอเรามีความเข้าใจเนี่ยเรา การอ่านพระคัมภีร์เราไม่ใช่อ่านให้มันจบหรือเราฟังคนอื่นพูดหรืออาจารย์เทศนาแต่ไม่ได้เอาไปพิจารณามันไม่เกิดความเชื่อความเชื่อมันต้องเกิดจากความเข้าใจของเราด้วยเอเมนไหม อาจารย์แสงก็เข้าใจดีแต่พวกเราต้องตามไม่ทันเอเมนไหมคะไม่งั้นไอ้ที่เราพูดมาเสียเวลาโอ้พูดไปตั้งหลายนาทีไม่ได้รับจริงเลย เราก็เอเมนไปเรื่อยนะคะทีนี้ถามว่าสิ่งที่เราอนุญาตและไม่อนุญาตนั้นมันต้องมาจากพื้นฐานของ พระคำของพระเจ้าเราเปิดอุ้ยมีคนเทศนาเอเมนทันทีเลยนะ แหม รู้เรื่องดีมากเลยแล้วเปิดไปนะคะใน1ยอห์น บทที่5ข้อที่14 15เวลาที่เราอธิษฐานมันเหมือนกับการขึ้นศาลนะคะเหมือนกับการขึ้นศาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ตามให้ทันและมีความเข้าใจไม่งั้นทำไมคนอื่นก็ขอได้แต่ทำไมเราขอไม่ได้ถูกไม่ถูก เอาข้อ14ข้อ14ว่ายังไง อ่านในหนังสือมาตรฐานนะคะและนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็โปรด ฟังเรา สิ่งที่อาจารย์แสงพาพูดทั้งหลายเนี่ยคิดว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าไหม เราต้องรู้ว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้านะคะเพราะงั้นเราต้อง รู้ว่าอะไรที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างเช่นพระเจ้าลูกไม่มีเงินลูกขอเงินจากพระองค์สำหรับค่าเช่าบ้านเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าไหม เป็นนะคะและอ่านต่อนะคะข้อ15และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่ทูลขอจาก พระองค์ แน่นอนที่สุดถ้าเรารู้ว่านั่นคือพระประสงค์เมื่อเราอธิษฐาน บางอย่างก็ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า อย่างเช่นเราจะทำธุรกิจเราเห็นคนอื่นเขาบอกโอ้ยนี่เธอรีบมาทำเลยนะเพราะว่าถ้าคนแรกแล้วก็เธอจะได้นั่นได้นี่โอ้ทุกคนก็พูดอย่างนี้หมดก็ทุกคนก็ฝ่อหายไปหมด นะคะเพราะอะไรเราไม่ได้ถามพระเจ้าก่อน เราต้องถามพระเจ้าและถ้ามันมาจากพระเจ้านะคะมันจะไปโลดมันอาจจะมีอุปสรรคแต่พอเราอธิษฐานก็จะข้ามไปพระเจ้าจะให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยเพื่อจะปรับเปลี่ยนเราให้มันเข้าที่แค่นั้นเองมันจะมีงานใหญ่กว่านั้นที่พระองค์จะให้เราทำนะคะแต่ถ้าเราไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้ามันเป็นผลประโยชน์กับเราไหมก็เป็น เพราะมันสร้างเรานะคะเราก็จะ พอทุกข์แล้วเป็นไงคะทุกทีไม่ได้มาโบสถ์หรอกเพราะมัวแต่ทำธุรกิจพอมีปัญหาเป็นไงคะมาหาพระเจ้าก็เริ่มมาโบสถ์ใช่ไหมพอมาโบสถ์อธิษฐานโอ้ฟังคำเทศนาเริ่มรู้เรื่อง ก่อนหน้านี้มัวแต่คิด จะขายนี่เท่าไหร่ดีนะคนนี้จะไปติดต่อคนนี้นี่อาจารย์สิริพรพูดสมัยก่อนที่ขายประกันนะ คุยกับคนอื่นอยู่ฉันก็มองแล้วว่าฉันจะขายอะไรเธอ พอเข้าใจไหมคะเช่นเดียวกันเวลาเรามาหาพระเจ้าเราก็อธิษฐานให้พระเจ้าบอกว่าฉันจะไปอะไรคือโฟกัสแต่เรื่องของเรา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  และมันก็จะไม่ได้เพราะพระเจ้ามีแผนการอื่นเพราะเวลาที่เราโฟกัสแต่สิ่งที่เป็นของเราเราจะไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่แท้จริงเราจะได้ยินเสียงเนื้อหนังของเราและเนื้อหนังเรามันก็ cheer up ใช่ไหม <laughs> มันอย่างเช่นไปลงทุนมันก็เลยลงทุนผิด ใช่ไหมเพราะว่าเรามีความปรารถนาของเราและเราก็โมเมเหมาว่าพระเจ้าอวยพรเราแน่เนี่ยลูกทำเพื่อพระองค์เลยนะ แต่พอได้เลยจริงๆเป็นไงคะก็ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์หรอก เพื่อตัวเองนี่แหละ พระเจ้าเป็นผู้ที่รู้จักหัวใจของเราดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นหลอกพระองค์ไม่ได้ <laughs> นะคะ จะพยายามที่จะ พระเจ้าลูกจะให้อย่างนี้อย่างนี้กับพระองค์นะและพระองค์ต้องอย่างนี้อย่างนี้อันนั้นพระอื่น พวกเทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยที่เขาไปไหว้กันน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีของพระเจ้าไม่มีอะไรเลย ฟังเสียงเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราฟังเสียงอย่างเช่นหลายคนก็ต้อง เหมือนกับ พระเจ้าถ้าอย่างนี้นะถ้าหากพระเข้ามาหาลูกนะแสดงว่าใช่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นวิธีของพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์ใหม่คือเราถามพระวิญญาณที่อยู่ในเราเราจะรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่ วิธีอย่างนั้นก็ได้บ้างสำหรับคนใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น ตอนที่ยูดาสเขาเสียไปแล้วแล้วก็ เลือกใหม่ใช่ไหมเขาก็ต้องมี จับฉลาก อันนั้นเป็นเพราะว่าเขายังอยู่ในพระคัมภีร์จริงๆเขาอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเขายังไม่ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณยังไม่ได้บังเกิดใหม่เขาก็เลยใช้วิธีเดิม ก็เลยได้คนอะไรมาแต่ว่าถ้าเป็นพระคัมภีร์ใหม่ไม่สามารถหรอกโอ้เดี๋ยวจะเลือกคนนี้มาจับฉลาก เราเคยเล่นไหมที่ว่าเราเด็ดดอกไม้ กี่ใบกี่ใบ คนโบราณเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่วิธีของพระเจ้านะไม่ใช่วิธีของพระเจ้านะหรือเราทำอะไรอะไรอันนั้นเซียมซีใช่ไหมสมัยก่อนเราใช้เซียมซีนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราต้องอธิษฐานและถามพระเจ้าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามาจากพระเจ้าต้องอธิษฐานหน่อยนะไม่ใช่อธิษฐานเสร็จพระเจ้าแหละแน่นอน <laughs> อาจารย์สิริพรคะพระเจ้าบอกให้หนูมายืมเงินอาจารย์ค่ะ คุณนะคุณ แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าแบบนั้นเลยนะคะ <laughs> มีหลายทีค่ะตอนที่ดิฉันเป็นผู้เชื่อใหม่นะดิฉันก็เห็นคนนั้นคนนี้แล้วก็มาพูดนะคะกับคนบังเอิญดิฉันเป็นคนไม่ขี้ยืมก็เลยไม่เข้าใจแล้วก็เขาก็อ๋อมีครั้งหนึ่ง มียืมเหมือนกันไม่ได้ตั้งใจยืมเพราะว่าจะต้องมีการค้ำประกันที่ศาลและดิฉันก็ไปพูดกับเมียสบว่าจะขอยืมโฉนดที่ดินไปทำอะไรก็ไม่รู้อะนะคะไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นน่ะเป็นครั้งเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าพูดกับเราสมมุติพระเจ้าพูดกับเราพระเจ้าจะพูดกับคนนั้นด้วย เข้าใจนะคะ ต้องสองฝ่ายสิอ้าวเราจะไปบังคับเขาได้ยังไงล่ะนะคะ แล้ว พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับเราไม่ต้องคุยกันหรอกเวลาคุยเขาจะมีใจมาพูดกับเราเอง หลายครั้งที่ดิฉันรู้สึกนึกถึงคนนี้เป็นห่วงคนนั้นหรือว่าอะไรเงี้ย บางครั้งก็แม่นบางครั้งก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนกัน <laughs> นะคะแต่ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าเราอธิษฐานดีๆมันมักจะแม่นยำนะคะมันเป็นเวลาที่คนนั้นเขาเดือดร้อนพอดีเป็นเวลาที่คนนั้นเขาต้องการความช่วยเหลือพอดีนะคะหรือเราอยู่ๆเราก็เอะใจแล้วคิดถึงเขาแล้วเราก็อธิษฐานภาษาแปลกๆให้กับเขานั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่แม่นยำที่สุดสมมุติว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วเรารีบอธิษฐานให้เขากำไรไหมคะกำไร เรากำไรนะคะโอเคนะเพราะฉะนั้นเราได้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เราอนุญาตก็คือจะต้องเป็นตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่พอติดหนี้พระเจ้าในนามพระเยซูฉันขอสั่งให้ แบงค์มันไหม้ไปเลย <laughs> อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ แต่บางทีคำพูดของเราทำให้มารเปิดประตูให้กับมารทำ และเราก็คิดว่าเราแม่น ดิฉันเคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่า มีคนเนี่ยเขา ฝันว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะตาย นะคะ แล้วก็คนนั้นก็เอาไปพูดคนอื่นว่าฉันฝันว่าเขาตาย และในที่สุดผู้ชายคนนั้นตายจริงๆเพราะอะไรเพราะเราเป็นคริสเตียนเราอนุญาตและมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าแต่มารซาตานมันรีบไปทำเลย เพราะคริสเตียนอนุญาตในทางของมัน ทั้งที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เขาฝันเพื่ออะไรคะ เพื่อเราอธิษฐานแล้วก็ยกเลิกผูกมัดไม่อนุญาตเข้าใจนะคะอันเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะไม่ใช่ค่ะว่าฉันฝันแม่นจังเลยเนี่ยตายจริงๆด้วยไม่ใช่นะคะเรารู้สึกกลายเป็นถูกใจเราแล้วกลายเป็นหมอดูไปนะคะอันเราต้องอธิษฐานเราอธิษฐานเรายกเลิกทันทีนะคะก็ดิฉันก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามีคนหนึ่งก็ฝันแบบนี้และผู้ชายคนนั้นก็ตาย แล้วก็ สมัยนั้นเนี่ยดิฉันก็มีผู้รับใช้นี่ก็ผู้รับใช้ทั้งนั้นนะผู้รับใช้คนหนึ่งก็ฝันว่าเด็กผู้หญิงเพื่อนของดิฉันเนี่ย จะตาย แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังแต่ไม่มีการยกเลิกเสร็จเรียบร้อยมีอาจารย์จากมาเลเซียเข้ามา คนมาเลเซียเนี่ยชอบอย่างนึงเขาฝ่ายวิญญาณนะคะเขาจะเข้าใจเรื่องอย่างนี้ดีเขาเลยบอกแล้วยกเลิกหรือยัง บอก ยกเลิกยังไงไม่รู้ <laughs> นะคะเขาก็มาจับมาอธิษฐานและยกเลิกวันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่สำหรับผู้ชายคนนั้นที่ฝัน ตายไปเรียบร้อยแล้ว นะเพราะงั้นสิ่งที่พระเจ้าให้เรา ฝันก็เพื่อเราจะได้อธิษฐานเผื่อเข้าใจไหมคะ นะและพระเจ้าอยากให้ใครตายเร็วหรือเปล่า ไม่พระเจ้าอยากให้เขาได้ เป็นพยานให้กับพระองค์เพื่อว่าจะได้ขยายอาณาจักรของพระองค์ออกไปเพราะงั้นเราต้องเข้าใจให้ได้ในทุกเรื่องนะคะ ทุกเรื่องเราต้องอธิษฐานถามพระเจ้าและอย่าโมเม อธิษฐานนิดนึงแล้วก็รู้สึกชอบและเราก็คิดว่านี่แหละพระเจ้าจริงๆมันพอใจตัวเองคิดชอบอยู่แล้วไง เหมือนกับพระเจ้าผู้ชายคนนี้ ลูก คิดว่าพระเจ้าลูกปรารถนาจะแต่งงานแล้วผู้ชายคนนี้ก็ดูรักพระเจ้าแล้วก็ดีนะแล้วกำลังทะเลาะกับภรรยาพอดี <laughs> ใช่แน่เลยลูกเสียบทันที <laughs> นะแล้วก็มักจะได้ด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่ามารมันช่วยแต่เป็นเพราะว่ามันไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะคะเราต้องระวังในสิ่งเหล่านี้มากๆเลยนะคะเพราะงั้น บางทีดิฉันเนี่ยเรื่องมากนะเล่าเรื่องขี้ละเอียดแต่ว่าให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ นะคะถ้าเราไม่ระวังตัวก็เกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ให้เรารู้ว่าความปรารถนาที่พระเจ้าอยากให้เรามีคู่ ไม่ต้องอายเขาจำได้ไหมที่อาจารย์โคเนริโออธิษฐานให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าอยากจะแต่งงาน ตอนงานแต่งงานของอาจารย์นะคะผู้หญิงคนนี้ก็มา เขา72หรือ76ดิฉันจำไม่ได้ละ <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าบอกว่าช่วยอธิษฐานให้ฉันหน่อยฉันอยากแต่งงานคงเห็นมั้งว่าอาจารย์เขาแต่งงานอายุ65ภรรยา62ยังแต่งงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาขอ และปีต่อมาเขาก็ได้แต่งงานจริงๆได้แต่งงานกับคนอายุ79แล้ววันที่มางานแต่งงานผู้ชายคนนี้ ถามญาติทุกคนมีหนี้สินจ่ายให้หมดเลยเพราะก็มี 2,000 ล้าน พวกเราช่วยอธิษฐานเลยนะคะแล้วก็แต่งกับคนรวย แล้วก็แต่งจริงๆอ่ะเห็นไหม นะให้เราคืออะไรที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะนะคะแต่มันยังอยู่ในเส้นทางความปรารถนาที่พระเจ้าใส่ไว้ในเรานะคะและเราได้รับ ให้เราตั้งใจทุกเรื่องค่ะ และบางครั้งเราก็คิดว่าพระเจ้าเนี่ยคงจะไม่ตอบคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าหูหนวกไหมคะ ไม่ พระองค์ได้ยินไหมได้ยินและพระองค์คอยเราให้เข้าที่เราอยู่ทางนี้แต่ทางของพระเจ้าตรงนี้แต่เราอยากให้พระองค์อวยพรแล้วเราก็ไม่เคยมาอยู่ตรงนี้สักทีอยู่ตรงนี้ พระเจ้า ก็พระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่แล้วอะ <laughs> และลูกก็ยังอธิษฐานต่อติดกับพระองค์ทุกวันแต่พระเจ้าบอกให้ทำอะไร เอาไว้ก่อน เนี่ย พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อฟังเปลี่ยนทุกอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยหลายครั้งก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันก็จะดื้อนะคะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอมันมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นพระเจ้าลูกขอโทษ <laughs> นั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์ดียังไง หลายคนบอกอ๋อฉัน เชื่อพระเจ้าอยู่แล้วไม่ต้องอ่านพระคัมภีร์ก็ได้ได้หรือเปล่า คุณเป็นคนไทยคุณยังต้องศึกษากฎหมายเลยใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า คน ชราเงินเพิ่มอย่างเงี้ยไม่รู้ได้ไงรู้ใช่ไหม <laughs> เลือกเอาใช่ไหม แล้วก็ อย่างเช่นกฎหมายเขาออกมาว่ายังไงเราก็ต้องรู้เมื่อเร็วๆนี้เขาบอกว่าที่ดินที่แถวห้วยขวางเนี่ยขึ้น ประเมินค่าประเมินราคาที่ดินขึ้น เราก็ต้องรู้ใช่ไหมไม่งั้นคนมาต่อรองสมมุติเราจะขายบ้านเขามาต่อรองเขาขายราคาถูกกว่าราคาประเมินเนี่ยไม่ได้ใช่ไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยเราต้องรู้เราต้องทันเหตุการณ์หลายครั้งดิฉันเข้าไปในไลน์นะคะของกลุ่ม ไลน์ที่พูดแต่พระคำพระเจ้าพอมีใครแถมาพูดถึงเรื่อง ในโลกนี้นะโอ้โหว่าเลยนะ บอกไม่ควรจะเอามาพูดเรื่องการเมืองไม่ควรจะมาพูดโถการเมืองตอนนี้ครับเป็นยังไงเขมรลบกับไทยมีปัญหาเพื่อเราจะได้อธิษฐาน <laughs> ไม่ได้เพื่อว่าเราจะไปช่วยอะไรเขาหรอกเราจะได้เข้าใจสถานการณ์ถูกไหมและพี่น้องเราที่อยู่ชายแดนเขาก็เดือดร้อนใช่ไหมเราก็จะได้อธิษฐานให้เขาได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะเรารู้เพื่อเราจะเสริมสร้างหรือเราจะแก้ไขด้วยคำอธิษฐานของเรา อย่างเช่นตอนนี้เราก็ได้รู้นะข่าวดังเลยนะ เราเป็นไงคะสมน้ำหน้าหรือเปล่า มนุษย์อ่อนแอทุกคนและมนุษย์ขนาดเรามีพระเจ้าเรายังอ่อนแอเลยถูกไม่ถูกและในพระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่าอีกหน่อยเขาจะบอกให้ท่านเนี่ยไม่ต้องแต่งงาน ในพระคัมภีร์พูดใช่ไหม แล้วก็อะไรก็ตามที่มันขัดแย้งกับธรรมชาติ ตามพระคัมภีร์มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับสามีภรรยาถ้าเราไม่ได้นอนด้วยกันไม่มีความสัมพันธ์กันและเขาไปมีคนอื่น แล้วเราก็โกรธว่าพระเจ้าทำไมไม่ดูแลเขา อ้าว หน้าที่ใครดูแล ภรรยาและสามีใช่ไหมถูกไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องไม่ใช่ว่าจะโทษพระเจ้าโทษมารมันต้องโทษตัวเราเองด้วยเอเมนไหมคะ <laughs> นะเพราะงั้นก็ทุกคนกลับใจได้ทุกวันทุกเรื่องด้วยนะคะให้เรากลับใจนะคะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจนะแล้วก็ ต้องอะไร ถ้าเป็นสามีภรรยา ต้องพูดบวกเรื่องสามีเสมอเขาดียังไงไปขุดมาให้ได้ <laughs> ไปขุดมาให้ได้ <laughs> เป็นก่อนดิฉัน ไฟในห้องมันมืดนะคะแล้วก็ดิฉันก็เอาปลั๊กมาเสียบ อาจารย์สุประสิทธิ์เห็นปั๊บก็ทำให้เลย นะคะต่อดวงไฟให้เลยทันทีหาสามีอย่างนี้ได้ไงฮะ <laughs> พอดิฉันก็ถ่ายรูปไว้แล้วดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้านะ ว่าพระเจ้าดูสิว่า เขาทำให้ลูกทันทีเลยอย่างนี้ไม่เห็นความดี เห็นความดีเธอต้องตามใจฉันเนี่ยฉันอยากจะได้เงินนะทำไมเธอไม่ให้เงินนะไปสนใจเรื่องอย่างนั้นเพราะงั้นเนี่ยเราต้องมองทุกมุมที่เป็นความดีของสามีหรือภรรยาเอเมนไหมคะต้องมองเพื่อนเราก็เหมือนกันเขาดีตรงไหนอ่ะ เขาดีตรงไหนอ่ะขุดมาให้ได้เลยนะ บางคนมันต้องขุดใช่ไหม นะก็เตือนสติพวกเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดอนุญาตนะคะสวรรค์จะอนุญาตเมื่อเราถูกต้องกับพระเจ้าด้วยและเมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะอวยพรเราด้วย พระเจ้าอยากอวยพรเราให้มีงานทำไหม อยากพระเจ้าอยากอวยพรเราให้ มีรายได้ดีไหมอยากและพระองค์พูดแล้วว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยพระองค์จะเขย่าฟ้าและสวรรค์ เงินและทองก็จะกลับมาเป็นของคริสตจักร ถ้าเราถูกต้องถ้าเราไม่ถูกต้องเนี่ย พระองค์ไม่กล้าให้เพราะให้แล้วเราก็เสียคนเอเมนไหมคะ เล่าอีกเรื่องหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นโรคเหมือนกับประสาทนะคะแล้วเข้ามาเราก็อธิษฐานให้เขาแล้วเขาก็หาย แล้วก็ของงานทำภายใน1 เดือนนะคะและของงานทำจากพระเจ้าเพราะเขาตกงาน อธิษฐานเสร็จเขาได้งานที่แบงก์ เงินเดือน 40,000 นานแล้วนะ 40,000 เขาก็มาโบสถ์มาเป็นพยานดีมากเลยแล้วก็ถวาย10 ลด 4,000 ครั้งเดียวในชีวิตหายตัวไปเลย <laughs> หายตัวไปเลย ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าให้เราได้เห็นเพื่ออะไรให้เราเห็นว่าคำอธิษฐานของเราที่อธิษฐานให้เขาพระเจ้าฟัง แต่เขาต้องเป็นคนรักษาถูกไหม นะคะไม่ใช่เรารักษาแทนเขา ไม่ใช่มานั่งอธิษฐานให้เธอทุกวันนะจ๊ะมันมีคนใหม่ๆตั้งเยอะตั้งแยะที่เราจะต้องอธิษฐานเผื่อเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราถึงเราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะใช้อะไรพูดภาษาแปลกๆเพราะบางทีบางคนเขากำลังจะฆ่าตัวตาย อาจจะมีคนมาช่วยเขาพอดี นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราพูดภาษาแปลกๆตลอดเวลาทุกครั้งที่เรามีโอกาสพระเจ้ากำลังใช้ปากของเราไปช่วยใครบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอาจจะอยู่ต่างประเทศ แต่เราจะรู้ได้ยังไงวันที่เราขึ้นไปบนสวรรค์เขาจะวิ่งมาขอบคุณเรา เอเมน นะอันให้เรารู้และสิ่งเหล่านี้เวลาที่เราทำเราหว่านออกไปเราจะได้รับการเก็บเกี่ยวคนอื่นก็จะอธิษฐานเผื่อเรา พระเจ้าจะกระตุ้นให้คนอื่นก็อธิษฐานเผื่อเรา นะคะเพราะงั้นเราต้องไม่เห็นแก่ตัวและเราต้องคิดเผื่อเสมอว่าวันนี้ อย่างเมื่อวานนี้ดิฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็ได้แต่บอกพระเจ้าลูกไม่รู้แต่ขอพระองค์ใช้ปากลูกนะคะอธิษฐานเผื่อ คนนั้นหรือสถานการณ์นั้นนะคะมันอยู่ๆมันรู้สึกเหมือนกับเศร้าข้างในอะนะคะเศร้าข้างในเพราะฉะนั้นอย่างเช่นข่าวให้เราอธิษฐานพูดภาษาแปลกๆให้นะคะทุกคนที่เขาออกไปเขาจะมาเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็ง <laughs> เอเมนไหม เราต้องมองด้วยสายตาของพระเจ้าอะไรที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ เราอธิษฐานภาษาแปลกๆแป๊บหนึ่งนะคะโครบากาตลิมิกตรกติชิกตลมามาตรกติโสตละบกรบากาตลิมิกตรกติโสตโอรบาบาลิมิกตรกติเซนติลิมิกตลิมิกตรกติชันตละบกรบากาตลิมิกตรกติสนตโอรบาบาริมิกตรกติเซนติลิมิกตละบกรบากาตรกติเชนติเกติลิมิกตลิมิกตรกติโสตสันตละบกตละบกตรกติชิกติลิมิกตละบกรบากาตละบาฮารบาก Kurramanta la bakuse te ke telima mashanta korabakanta le meke targaba horabakata le meke targata sente le mekata la borabakata targata sente le baba Korabakata le meke targata sekata le meke targata sekata sekata le meke targata sekata sente le meke targata santa orabakata targata sente le meke targata sekata sekata le meke targata sekata le meke la bakara bakata targata sekata sekata la baka ora baba bakata targata sente le meke targata sente le meke targata sekata la bakara bakata targama harabakata le meke targata sota sekata la ba. พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์นั้นใช้พวกเราขอบคุณพระเจ้าที่พวกเรานั้นจะได้รับการเตือนจากพระองค์เสมอว่าเรานั้นจะต้องอธิษฐานฝ่ายพระวิญญาณเพื่อว่าพระองค์จะได้นำเอาคำอธิษฐานของเราไปช่วยเหลือผู้อื่นพระเจ้าเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นดูเหมือนเราไม่เข้าใจแต่พระองค์บอกว่าสิ่งที่เราพูดนั้นความคิดก็ไม่เป็นประโยชน์พระเจ้าเราจึงขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงนำเราและเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พี่น้องของลูกทุกคนจะไม่มีใครตกงานจะทุกคนนั้นจะทำงานธุรกิจการงานจะดีเยี่ยมเพราะว่าเขาเลือกพระเจ้าก่อนเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรารู้ว่าพระองค์กำลังเตือนสติเราให้เราใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจึงขอบคุณเมื่อเราให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งทุกอย่างเลขศูนย์ตามมามันก็จะเพิ่มพูนแต่ถ้าเรานำอย่างอื่นซึ่งเป็นเลขศูนย์นั้นทุกอย่างเป็นศูนย์เพราะว่าพระองค์นั้นจะต้องเผาทิ้งทั้งหมดเมื่อเรานำเอาสิ่งที่ไม่มีค่าแบบนั้นมานำหน้าเราและให้พระองค์มาทีหลังก็เราได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเราจึงไม่ได้มีเพิ่มพูนกว่านั้นเราจึงขอบคุณที่พระองค์จะเตือนสติเราทุกวันให้เราสนิทสนมอ่านพระคัมภีร์เพื่อพระองค์จะได้นำเราในทิศทางที่ถูกต้องเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน.